สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกรอบนึงนะครับ เมื่อตอนเที่ยงเรากินอะไรกันนะ
แมงดาทะเล
อ่ากินแมงดาไปแล้วนะครับ ตอนเย็นเรามากินสาคูไส้หมูนะครับ คุณผู้ชมวันนี้จัดสองรอบเลยนะครับ
อื้อหือ
เป็นไง
น่ากินมาก
กินให้หมดนะคุณผู้ชม
ตาย <laughs> จุกตายแน่ๆ
<laughs> คนละหนึ่งร้อยเอ้ยคนละห้าสิบลูกพอ เพราะว่ามันมีทั้งหมดร้อยกว่าลูกนะครับคุณผู้ชม
ลำเหลียไอคนละลูกละบวยเหรอ
<laughs> เป็นสาคูไส้หมูนะ วันนี้ก็เรามากินกันเลยนะครับ ตอนนี้มันเย็นแล้วเรามากินกันเลยครับ
มันเป็นขนมโบราณไหมพี่เก็บ
ไม่รู้ครับว่าโบราณหรือเปล่าตั้งแต่เกิดมาผมก็เห็นแล้วนะ
หรือว่ายุคใหม่
ก็น่าจะเป็น
น่าจะโบราณ
ขนมไทย
ขนมไทยโบราณ
อ่าใช่นะครับ
ที่ผมชอบเนี่ยคือมันแบบมันหนึบหนึบอ่ะ
นะฮะ
มันแบบไม่เหมือนขนมไทยอย่างอื่นที่มันแบบเละๆอ่ะอันนี้มันแบบมันกินอร่อยกว่า
อืม อืม เอาจบไปแล้ว
เฮ้ยเค็มแน่
<laughs> ไม่เค็มมันเป็นซอส
ซอสหวานอ๋อ
หวาน อืม ไม่ใช่ชอไอ้ไม่ใช่ซอส <laughs> ขอโทษ เออ
พูดผิดพูดถูก
พูดไม่ซัดเลยนะครับผู้ชม
<laughs> พูดไม่ซัดเลย
<laughs> อือหือ กินดีกว่า
อืม
อืม พริกนี่ครับ
อืม
อือหือ
อร่อย
นี่ อันนี้มาจาก บ้านบนใช่ไหม เก็บมาใช่ไหม
บ้านผมเนี่ย
สั่งมาสิบใบได้สิบเอ็ดโอเค
แถมใบหนึ่ง
อืม
อืมอร่อย
ผักก็มีผักชีนะครับ ผักสลัด อ่า
ขอคิวไปเลย
อ่า
พี่เกมนี่ลืมบ่อย
อร่อยครับผมหนึบหนึบ
มีถั่วข้างในด้วย
เดี๋ยว อืม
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 นี่นี่อย่างนี้เลย
อืม
สองลูกไปเลยไม่สะใจลูกเดียว
อืมเอาเลย กินลูกก็ได้ ของเราไม่เยอะ
คอหายแล้ว <laughs>
อืม อืม
ไม่ได้นับปะเนี่ยพี่เกม
ไม่ได้นับเลยครับ ไม่รู้ทั้งหมดกี่ลูกจริงๆอ่ะ
กินไปเรื่อยๆเอาตามกระเพาะที่จะไหวอะแบบ
อืมกินให้หมดอ่ะ
จุกๆน่ะ อืมเอาจริงอ่ะ
<laughs> อืม มาครับทุกคน
อืม
ผักกระเทียม
ฮะ
กระเทียม
ใช่เหรอ ไม่เป็นไร
ถ้ามีกระเทียมอีกมันจะหอม อืม
ต้องลองแบบข้ามขีดจำกัดตัวเองว่าจะกินได้เยอะขนาดไหน
นี่แหละหมดเนี่ย เก่งเลย
ฮะสู้
ผักนั่น ผักด้วย
ไม่เคยยังไงไม่รู้พี่เกม
อะไร
มันไม่เข้ากัน
ไม่เข้าไหน ผักสลัดนี่มันไม่คู่กันเลย
ไม่ไม่พอกินไปเรื่อยอะ
อ๋อ ผักชีเบลเลอร์ด้วย
รู้สึกมันไม่ค่อยเข้า
ก็คู่กันอ่ะ
มันไม่ค่อยเข้าสำหรับผมอะ
หิวมากครับทุกคน
ชอบแบบแป้งมันเหนียวเนี่ย
นี่ อือหือ อือหือ
ก็ใส่อะไรบ้างอะคุณเกมข้างในเนี่ย
พี่ไม่ได้ทำ
อ้าวพี่เกมแบบพี่เกมน่าจะรู้ว่าพี่เกมเคยทำไหมล่ะ สาคู
ถ้าทำคนเดียวนะ ก็จะ ไม่ต้องซื้อมา
ที่รู้จะมีถั่วแล้วข้างในเนี่ย มันหวาน มันมัน อืม อืม
ครับ
อืมอืม อืม อืม
กินผักให้หมด เป็นหวัดต้องกินผักเยอะๆรู้ไหม
เกี่ยวอะไรกัน
อืม มีโปรตีน
น่ะคุณผู้ชม ผักมีโปรตีนนะฟังไว้
ผักมีโปรตีนรู้ไหม
วิตามินเนี่ย
นั่นแหละ อ่า
ผักบ้านใครมีโปรตีนนะ
เหมือนครูสอนนักเรียนทุกคนถ้าครู ถ้านักเรียนตั้งใจฟังนักเรียนก็จะมีสติตัวเองก็จะคัดคัดค้านไง
อ๋อ
อ่า
อันนี้คัดค้านเนี่ยแสดงว่ามีสติ
อืมใช่
อ่า ผักมีโปรตีนเนี่ยสุดยอดเลยอ่ะ
ก็มีดิเดี๋ยวเอาหมูหมูไปแปะไว้ให้นิดนึง
มาโอเค
อืม
อืม
ว่าไปนะครับทุกคนก็ลดไปเยอะแล้วนะเนี่ย อืม อืม
อย่างต่ำสิบห้าลูกอะผมกินไปน่ะ
อืม
ได้เลยได้เลย อืม
อืม
อื
อืม
มกัดแบบว่า กัดไปหน่อยเดียว
ก็หลายกับเพชรกะครับแม่ก็ครับ
พี่กินหนูนานที่สุดมา
อืม พริกแกด้วยอ่ะ เผ็ด ไม่ขายเลยครับทุกคนไม่มาเลยอ่ะ ไปไปเอาของไหนไม่รู้ครับทั้งวันเลย
ไปเอาหาสาวเปล่ะ อืม ออกมาแล้วกัน
พูดปุ๊บมาปั๊บเลยครับ
อืม อืม
อืม พูดปุ๊บมาปั๊บเลยทุกคน เรียกทำมันได้ยาก
ได้ละ
อืม
อืมอิ่มอ่ะไม่เกิน
เดี๋ยวพวกเอง
แน่นอ่ะ
เอาให้หมด
อืม ไอ้ไอ้กินคนเดียวจะ
อืม
ตายกินหมดเลย
เอาลอง
แต่พี่ก็อีกประมาณสิบยี่สิบลูก
อืม เมื่อก่อนได้ข่าวว่าท้องโตท้องใหญ่กินได้เยอะ
มันเป็นอันนี้ไม่สบายนะตอนเนี้ย
อ๋อ
กินไม่อร่อย
อืม
จริงๆจริง
คนอ้วนมาเนี่ยคนอ้วนอ่ะ
มานี่ อืม
อืม
โดนสายมันไกลเลย
อืมพี่ปุ่ม ไปไหนมาหมดบอลน่ะ
ไปในเมืองเจอปอที่แรกเจอปอขนปูน แล้วก็ไปเข้าเมืองตอนบ่าย
มานี่มา
แม่มันผิด
บอกเพชรสาคูเพชรนี่ดู มาเร็ว
เข้ากลางเลยเนาะ
น่ากะฮะของเคาะเขา
อย่างแรกกันเลย
สวัสดีครับ
แหกกลางมาเลยอ่ะ
แสบตา
อืม อ่ะ
ไม่เอาไม่กินแบบของนนท์อ่ะเดี๋ยวเป็นไข้
เอ้า
เดี๋ยวติดหวัด
อืม
จิ้มนี่อร่อยไหมสาคู
ไส้อะไรพี่เอ็ม
ไม่หัวใส่หมูกินไปเถอะ
เสียวฟันเลย
เขากินกันตั้งนานแล้วไม่เสียวฟันเลยมากินเสียวฟัน
เสียวฟัน ง่ายดิ
พักกินหมดนะนะ
ได้
อืม
บอน่ากันพริกเลย
ไม่ต่อต้านไม่ต่อต้าน
อือ
อืม ไม่เรื่องเกิน อืม
จับนี่จับหน่อยไม่ได้เลยทุกคน
กลับมาได้
อืมห่วงนั้นของตัว
กลับมาเลย อืม
จับอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
เงา
ทำได้น้อง ทำได้น้อง
พี่มิงชอบแกล้งอ่ะ
แก้อะไรนะ
จับขา
นะ
จับจับขาน้องเดี๋ยวเถอะ
<laughs>
มันเป็นกันได้
เผ็ด กินพริกชี้ฟ้าไหม
ไม่คิดว่า
ไม่ใช่ไหมไม่ว่า
ไม่กินอยู่
เหรอ ทำไมมันใหญ่จัง
อืม
อ่ามดถาดมาแล้วเหรอ อืม
อืม
ไอ้มดถาด
ไม่ช่วยกันกิน
อืม
นี่ก็หมดไปหลายแล้วนะ
เดี๋ยว
อ๋อถึงว่าเสียผมผมมาถึงปุ๊บเสียเรียกผมไม่ไม่เลยอะ
มักผักอ่ะ เอาเลยนะ
มามาทั้งทีอะครับ รอห้าโมงแล้ว
อืม
ครับแม่ยายพักอ่ะมามอสี่กี่ฮั่น
หมดท่านอะ
เออนี่ไง
อืม
เออมีหนอน
แบบนี้
อืม
กินมดของกินหนอนอ้วนใช่ไหม
แบบนี้เราเนี่ยมันเป็นตัวไอ้ ลองหยอดมันนะ
อืม เอาเลย เอา กินให้หมด บังคับเอา
ไม่ต้องมาขับหรอกผมกินอยู่แล้ว
มาทีหลังนะทุกคน
ยัดกัน
อืม
อืม อืม ลูกที่สามดูจะได้กี่ลูก
อืม อืมสิบลูกวะ สิบลูก
อืม
เกินไปแล้ว
เท่าไหร่แล้ว
เกี่ยวเกี่ยวไปได้
ห้า
หก
ได้ได้หกได้อืม
เจ็ดปะ
อืม
พี่คัน
อืม
ขอบเขา
จะได้หายเป็นหวัด
ได้ อืมนั่นแหละ
อืม อืม
อืม หน้าใหญ่อยู่แล้วทำปากใหญ่อีก
โอ้ อืม
อืม
พริกเผ็ดเขาไอ้
ใหญ่ไปใหญ่เลย
จะพุ่งออกหลังเลยจ้ะ
เนาะ
อืม
เอาเอาใครมาเมื่อกี้ใครซ้อนมาเมื่อกี้
มาคนเดียว
เนาะ
ใช่เปล่า ใช่เปล่า
เมื่อกี้เหมือนมีใครซ้อนมานะ
อืมบ้าบ้า
อืม
ว่าไปคุยอย่าอำน้องละ
อ๋อ
ทำเป็นน้องจะข่มข่มเนาะ
ครับ อย่างก็
เปล่า
พูดให้มันชัดก่อนดีกว่า
เคี้ยวอยู่ไงก็ไม่ชัด
อืม
ก็จะอ้วเที่ยว
อืมขอกินก่อนงั้นอ่ะ
อืม มันแบบว่าหันหลังตะคุ่มตะคุ่ม
อืมหันหลัง
อ๋อหาหาคุ้มคุ้ม
อืม อร่อยไหมทุกคน
อร่อย
อืม
อร่อยครับ
ไม่ได้ถามเลยถามคุณผู้ชม
ฮะถ้าเขาจะตอบได้ไหม
ตอบได้
ก็เขาก็เคยกินครับ
อืม
ชิม
แกงไปแล้วหนึ่ง
อืม
อืม เข้ามาเข้ามา
ฮะ
เข้ามา
เสียอิ่มแล้วแน่เลยนะ
อืม ถึงผักโยกแล้วไง
<laughs> ผม
อืม
อืม
มากลางคันแล้วผมต้องเข้ามาอย่างนี้ตลอดเลย อือหือ
กินกับนนท์เลยเอาลุย
อ้าวทำไมอ่ะ อิ่มเหมือนกันนะเนี่ยมันเกม
อืมนี่แบบ คนให้ไอ้คนไข้กินเยอะ
แล้วไอ้ลูกไปแห่ง
ๆลุกมาโดนนี่เฉยๆ
อ๋อแล้วกกลับมานั่งเหมือนเดิม
อ่าเดี๋ยวกินไปก่อนเลยอีกคนละห้าลูกสิบลูกนะ
โอ้โห
อืม
เดี๋ยวมากินมา
โอ้โหไอ้
อืม
สลัดอยู่ใต้พื้นหมดเลย อื้อหือ ไอเกมเสียวฟัน อื้อหือ
คุยกับคุณผู้ชมหน่อย คุณผู้ชมนั่งเหงาแล้วนะ ไม่มีใครคุยด้วยเลย
อืม
ผมอยากกินขนมจีบ
นะ เราเพิ่งกินไปไม่ใช่เหรอ
เนี่ยอันเนี้ยอยากกินขนมจีบนะ
ยังต้องกินอีกเหรอ
<laughs>
ฮะ ยังต้องกินอีกเหรอ
อันนี้ก็
ไม่ต้องจีบหรอกมั้งเลยในการจีบไปแล้วอะ
เนาะ
โอ้ ย โดนแซวอีกอะ
มีแต่เราเนี่ยแหละ ไม่ได้จีบใคร ไม่มีใครจีบ
เนอะเราไปเก็บเนาะ
อืม ใช่ จะซื้อขนมจีบให้ใครก็ไม่มี เออ
เออ
ไม่มีใครให้ซื้อให้เลยอะ
เออเนาะ
อืม
เอาเก็บหน้า <laughs> เงียบเลย
<laughs> ไม่เหมือนคนบางคนนะโอ้โหเขาเขาเกินในการ เอาขนมจีบให้กันแล้วว่าเออ
เขาสวีทบานวิดมิวเลย
อืม พูดได้ออกเลยครับผม โดดแซวนะฮะ
แซวไปงั้นแหละครับทุกคน
แกงแล้วแกงนั้น
อืม
แกงแล้วสอง
อืม ไม่หมดแล้วเนี่ย
หมดเลย
อืมอืมมันหมดอ่ะ
งั้นหมดละอีกคนละห้าลูกเอา
เต็มที่ได้กี่ลูก
อืมเหรอ
อืม คนมาที่หลังน่าจะกินได้เยอะนะคนมาคนมาที่หลังอ่ะน่าจะกินได้เยอะกว่า
สี่ห้าลูกประมาณนั้น อืม หนนหยัดไปยี่สิบสามสิบลูกกันนะ
อ่า
ตอนแรกเต็มถาดมูลเลย
อืม อื้อหือ
อืม
เออหือเนี่ยแปลว่าอะไรเออหือเนี่ย
อร่อยเลย
เคี้ยวยากหรือว่า อิ่ม
มันอร่อยนะ
หรือว่าอะไรไง
เขาแบบอือหืออะไรเงี้ย
เออหือแบบกินเข้าไปแล้วได้ได้รับรสชาติแล้วอือหืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่แบบ texture ความนุ่มอะไรเงี้ยไส้มันแบบ
อืม
ไส้แตกลำบาก
<laughs> ไส้แตกใส่ปาก
ได้
แล้วนนท์เคยโดนอะไรแตกใส่ปากหรือไหม
ก็มีมะเขือเทศ
มะเขือเทศแตงโมอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่ใช่
อ๋อ
เขาให้มันเป็นน้ำอ่ะ
พุ่งแรงๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่
<laughs>
อะไรเกมเนี้ย
อืม ไปเร็วแล้วรีบกินจะมืดแล้ว
ไอ้อยากมันไม่กินง่ายไอ้ก็มันไม่กินไอ้ก็อ้วก
เอา
ง่ายนี่
ให้มิกกินมิกมาให้หลังให้มันนั่งดีๆ
เอาเธอมันกินจานแล้วบอกไว้ละกินให้
อืม ให้มิกเอ้ยก็กินเป็นเพื่อนพี่ไปเรื่อย
แล้วค่อยยัดทีละคำสองคำ
ๆอืม มิกไม่มีที่นั่งยังไม่เกี้ยพี่ก็เลยให้น้องนั่งนะ
อืมพี่มิ้งหิวจัดตอนเนี้ยหิวจัด
ไม่รู้ไปหมดแรงอะไรมาจากไหนไม่รู้น่ะ
ใช่ใช่ใช่
อืม ไปทั้งวันเลย
อืม
<laughs>
อืม
ผมไปเตะบอลมาไงก็เลยหมดแรง
บอลเลเกียเตะบอลนะ
ออกกำลังกายออกกำลังกายในร่มอ่ะ นะ
แทงนุก
โอ้แห่งลุก
อืม พอแล้วพอแล้วอิ่มแล้วก็พอครับคุณผู้ชม เดี๋ยวคลิปนี้ผมกับน้องๆนะฮะก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วพบเจอกันในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เกมไปแรปเผยอย่างเงี้ยเฮ้ย